เจอกันกับยายแสงอีกเนาะจ้า มื้อนี้พี่น้อง ไปไสบ่พ้นกันดอกเนาะเฮาเนาะ คิดฮอดกันตลอดเวลาล่ะ ข้อยก็คิดฮอดพ่อแม่พี่น้อง FC ตลอดพี่น้อง มื้อนี้พอได้เวลาว่างแหน่ ก็เลยอยากมาเว้ากับพ่อแม่พี่น้องซั่นเถาะ มีโมเมนต์ที่แบบลื่นหูลื่นหู อยากมาแสดงความ มื้อนี้ก็มันเป็นวันเกิดของน้องอ๊ะอายซั่นเถาะพี่น้อง ก็เลยสิมาเว้าฮอดน้องอ๊ะอาย มาแสดงความดีใจนำน้องอ๊ะอาย มาสุขสันต์วันเกิดให้น้องอ๊ะอายซั่นเนาะพี่น้อง น้องอ๊ะอายของไอ้บอสนกพงศกร ลูกสาวบอสนกพงศกรเนาะพี่น้องเนาะ นางเอกน้อยของเสียงวิหกซั่นเถาะพี่น้อง มาส่องโมเมนต์น่ารักน่ารักของเพิ่นซั่นเถาะ แล้วมาอวยพรวันเกิดให้เพิ่นนำซั่นเถาะ ข้อยก็เชื่อว่าพ่อแม่พี่น้อง FC ก็คงพากันหลั่งไหลอวยพรให้น้องอ๊ะอายกันเต็มแท้ละ เพราะว่าน้องอ๊ะอายก็มีพ่อแม่พี่น้อง FC หลายเด้อจ้า ที่ฮักน้องอ๊ะอายนี่หลายมากๆ เลยที่ข้อยเบิ่งมาพี่น้อง เบิ่งในคอมเมนต์ที่เพิ่นโพสต์ ไอ้บอสนกพงศกรเพิ่นโพสต์งานวันเกิดของน้อง จัดวันเกิดให้น้องอ๊ะอายนี่ ก็เบิ่งคนเข้ามาคอมเมนต์อวยพรให้แบบล้นหลามพี่น้อง ล้นอีหลี หลายอีหลีเนาะพี่น้องเนาะ นี่ล่ะ เฮาต้องเป็นแรงเชียร์แรงใจ เป็นแรงสนับสนุนให้เด็กน้อยเพิ่นมีพลัง มีกำลังใจเพื่อต่อสู้กับชีวิตเนาะ ถึงสิมาจากความลำบาก ความยากจน มันก็สามารถฟันฝ่าอุปสรรคเหล่านั้นขึ้นมาเป็นคนดีได้พี่น้อง นี่ล่ะ เฮาต้องเป็นพ่อแม่พี่น้อง FC ที่มีแรงเชียร์แรงใจให้น้องอ๊ะอายกัน ซอยกันเนาะพี่น้องเนาะ เฮาต้องซอยบอสนกพงศกรนี่ล่ะ เป็นแรง เป็น FC ให้บอสนกพงศกรเฮาเลี้ยงดูลูกหลานให้ดีที่สุด อยู่และดีที่สุด นี่ล่ะ เป็นพลัง คือพ่อแม่พี่น้อง FC นี่ก็เป็นพลังแรงใจอีกแห่งหนึ่ง ส่วนหนึ่งที่มีส่วนช่วยให้เด็กก้าวขึ้นไปในสู่ชั้นสูงสุดนะเนาะพี่น้อง นี่ล่ะ ให้เป็นเยาวชนต้นแบบให้กับเด็กรุ่นหลังต่อๆ ไป เพื่อจะได้เอาเป็นแบบอย่าง ก็สิได้น้องอ๊ะอายก็ได้เป็นไอดอล ให้เป็นไอดอลให้กับเยาวชนรุ่นใหม่ที่กำลังจะเกิดมาเนาะ นี่ล่ะ เพราะบอสนกเพิ่นก็จัดงานวันเกิดให้ลูกสาวซั่นเนาะพี่น้อง จัดงานวันเกิดให้น้องอ๊ะอายเนาะ น้องอ๊ะอายสกุณาพรนี่เนาะพี่น้องเนาะ ก็เป็นตาฮักตาแพงของเพิ่นเด้บ่แม่นธรรมดาเด้พี่น้องพุ่น เป็นตาฮักเด้พี่น้องพ่อบอสนกเพิ่นจัดให้เนาะพี่น้องเนาะเบิ่ง มันสะท้อนแสงเนาะข่อยอยู่กลางแจ้งนะพี่น้องเด้อเดี๋ยวหาภาพสวยๆงามๆให้พี่น้องได้เบิ่งเต็มหูเต็มตานำกันนี่พี่น้อง ดีใจนำอีหลาน้อยมันพี่น้อง โอ้ยสีสันของเสียงวิหกนี่ก็มีขึ้นมามากมายเลยเด้อพี่น้องมีอีหลาน้อยนี่ เห็นบ่นี่ล่ะ พ่อแม่พี่น้อง FC ก็คงเข้ามาอวยพรกันล้นหลามบ่ขาดสายดอกข่อยว่านี่พี่น้อง เต็มแท้แน่นอนพุ่น เบิ่งพ่อเพิ่น บอสนกเพิ่นจัดให้ลูกสาวเบิ่งพี่น้องเอ้ย สะออนบ่ดีใจนำบ่ข่อยดีใจเด้ข่อย ดีใจนำลูกนำหลาน นี่ล่ะพี่น้อง ดีใจ ดีใจนำลูกนำหลาน เพราะว่าเฮาต้องเป็นแรงเชียร์แรงใจให้กับ เยาวชนเนาะ นี่ล่ะ เพราะว่าสิ่งแวดล้อมทุกมื้อนี่มันอันตรายเด้อพี่น้อง มันอันตราย นี่ล่ะ เด็กน้อยผู้หนึ่งนี่ สามารถมาสร้างฝันเจ้าของ เองได้ ยืนร้อง เพลงเทิงกลางเว็นกลางคืนได้ บางคืนบางมื้อก็แสดงกลางคืนแล้ว กลางเว็นก็ยังไปรับเชิญงานอีก นี่ล่ะเฮาต้องมาเป็นแรงเชียร์แรงใจให้ลูกให้หลานเพิ่นได้แบบเจริญก้าวหน้า เพิ่นพี่น้อง ดีใจนำน้องอ๊ะอายจ้า
ขออีหลามีความสุข
เบิ่งพ่อจ้าจ๋าเพิ่นดูพี่น้อง
เป็นเด็กดี
โมเมนต์น่ารักนะพี่น้องเอ้ย
บอกหยังยาบอกหยังผู้หลักผู้ใหญ่บอกหยังกะให้เชื่อฟังในสิ่งที่ดีๆนะลูกเด้อขอให้ ไม่เจ็บ ไม่ป่วย ขอให้อีหลาเป็นที่รักของแม่แม่ FC เป็นที่รักของแฟนๆทั่วประเทศ ทั่วโลก แล้วก็ขอให้ลูกพ่อเจริญรุ่งเรืองโด่งดังแล้วกับผ้าวงหมอลำเสรีหกเจริญก้าวไกลได้อีหลาเด้ออย่าเห็นหน้าลิงลูกแต่ถ้าไม่เห็นมันก็คืออยู่แล้ว บานนี้ ขอให้หนูมีความสุขมากๆนะจ๊ะ ตั้งใจเป็นเด็กดีของคุณพ่อของคุณย่าของทุกคน นะลูกนะให้เจอแต่สิ่งดีๆให้แฟนคลับ ให้คนฮักคนเมตตาหลายๆเด้อลูกเด้อ
โมเมนต์น่าฮักอีหลีเด้อพี่น้องเบิ่งเด้อ น้องอ๊ะอายแฮ่งเป็นคนน่าฮักแล้วก็เป็นคนทะเล่นทะเล่นข่อยมักมักเด้อพี่น้อง
เอาอีกรอบ
นู่น
เดี๋ยว หนึ่งสองสาม
พ่อกับลูกเป่าซอยกันเด้อพี่น้องเบิ่งเอา เอ้ยเป็นตาฮักทั้งคู่พี่น้อง นี่ละสีสันของเสียงวิหกเนาะพี่น้องเนาะ พู้น
ตายไม่ได้รอดหรอกพี่
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวอวยพ่อในร้านพี่ระดาก็จะติดปากนั้นกับเจ้าของเดี๋ยวจะได้
โอ้ my god มามาอีผัดจุก ขอบคุณมาก มันเป็นเทียนทดสอบเจ้าของวันเกิด บางคนอายุ80เป่าแล้วชินเลยนะ ไม่ใช่แบบไหนมันไม่ไม่ใช่ว่า ไอ้ดีกว่าวะ รักหนูนะคะ อยากเจอแน่ น้ำตะบะกุ้งก็ใส่สูง
เห็นบ่พี่น้องโอ้ยเนาะ น่าฮักอีหลีพี่น้องเอ้ย บ่ธรรมดาเด้เดี๋ยวนี้พี่น้องนี่ล่ะก็เลยอยากให้พี่น้องเบิ่งก็อยากให้พ่อแม่พี่น้อง FC มาให้กำลังใจน้องหลายๆบางคนเพิ่นก็มาให้กำลังใจว่าให้อีหลาน้อยสุขภาพแข็งแรงเป็นเด็กดี เป็นคน มีคนฮักหลายๆพ่อแม่พี่น้อง FC ฮักหลายๆเป็นลูกที่ดีของพ่อนกพงศกรเป็นหลานที่ดีของย่านุบอสนุ เนาะพี่น้องเอ้ยข่อยก็นี่ละยายแสงก็มาขออวยพรให้อีหลาน้อย สุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าป่วยอย่าจนให้พาพ่อ คณะเสียงวิหกพาพ่อเฮงเฮงปังปังพาตัวเองเฮงเฮงปังปังและให้เป็นต้นแบบที่ดีของเยาวชนรุ่นใหม่ต่อไปอีกเด้อจ้ะมื้อนี้ยายแสงก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะจ้ะสวัสดีจ้า